และมาดูที่นั่งภายในโรงนะครับโหเขาก็จำกัดที่นั่งค่อนข้างน้อยมากๆนะครับเป็นคู่คู่เว้นคู่เว้นคู่เว้นคู่ไปนะครับโรงที่ผมดูนะครับก็ได้ทำการนับเรียบร้อยแล้วครับผมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามที่นั่งครับผมอ่าและเปิดให้นั่งเพียงร้อยอ่าเพียงสี่สิบหกที่นั่งเท่านั้นครับ สวัสดีครับแล้วก็พบกับ Marcus Channel อีกครั้งนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะบอกว่าคลิปนี้นะครับมันจะเป็นคลิปที่พิเศษอีกคลิปหนึ่งครับเพราะว่าคืนนี้นะครับผมจะจองตั๋วหนังไว้พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่โรงหนังก็เปิดให้บริการตั้งแต่ปิดมาเป็นเดือนๆนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า เออพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกและผมเชื่อว่านะครับคนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าไปดูหรอกแต่ผมจะไปเว้ยอ่ะผมจะไปด้วยเหตุผล สองสาม ข้อข้อแรกนะครับผมก็อยากจะไปทำคอนเทนต์ YouTube เนี่ยครับอยากจะไปเก็บบรรยากาศโรงหนังที่เปิดวันแรกๆมาฝากเพื่อนๆแล้วก็อาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งให้เพื่อนๆตัดสินใจว่าเฮ้ยช่วงนี้หนังเราไปดูได้ไหมวะและเหตุผลที่สองนะครับผมที่ผมอยากจะไปดูหนังพรุ่งนี้เป็นเพราะว่าเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันเกิดขึ้นบนโลกตอนนี้นะครับผ่านไปพักสักพักพักใหญ่อะพักสักพักพักใหญ่พักสักพักพักพักสักพักพักพักสักพักพักใหญ่อะใหญ่อะมันจะกลายเป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์เว้ยมันจะเป็นเรื่องราวสำคัญที่ต้องอยู่ในบทเรียนอยู่ในการเรียนการสอนแน่ๆและเหตุการณ์ที่มันใหญ่ขนาดนี้มันไม่เคยมีจริงๆหนังเรื่องหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ามันจะมีสักโรคระบาดโรคหนึ่งไหมที่มันจะทำให้โลกใบนี้นี่แบบช็อตไปเลยเหมือนเป็นอัมพาตมันเป็นขนาดนี้มันปิดประเทศมันอะไรคือมันเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งและหน้าใหญ่มากๆแน่ๆเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เนี้ยและสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากจะพลาดก็คือเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นเนี่ยโรงหนังปิดแล้วผมก็อยากจะมี moment ที่เฮ้ยเปิดวันแรกแล้วก็ได้ไปสัมผัสบรรยากาศแล้วมันไม่สามารถย้อนมาได้อีกแล้วมันไม่สามารถเจอได้อีกแล้วผมอยากจะไปเจอได้ด้วยตัวเองว่าเหตุการณ์ที่มันใหญ่ระดับโลกขนาดนี้แล้วโรงหนังเปิดวันแรกไปดูแล้วมันจะเป็นยังไงเออนี่เป็นเหตุผลส่วนตัวเลยนะครับแล้วถามว่ากลัวไหมก็มีกลัวบ้างโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำการจองตั๋วกันเว้ยก็อยากจะรู้ว่าโรงหนังเปิดวันแรกพรุ่งนี้นะครับจะมีใครจองมาดูหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับและนี่ก็เป็นตัวหนังที่ผมได้ทำการจองนะครับผมเป็นเรื่อง My Spy ครับอ่าเป็นรอบบ่ายสองโมงครึ่งนะครับของวันที่หนึ่งมิถุนายนครับผมและมาดูที่นั่งภายในโรงนะครับโหเขาก็จำกัดที่นั่งค่อนข้างน้อยมากๆนะครับเป็นคู่คู่เว้นคู่เว้นคู่เว้นคู่ไปนะครับโรงที่ผมดูนะครับก็ได้ทำการนับเรียบร้อยแล้วครับผมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามที่นั่งครับผมอ่าและเปิดให้นั่งเพียงร้อยเอ่อเพียงสี่สิบหกที่นั่งเท่านั้นครับโหคือไม่ถึงหนึ่งในสามครับผมที่เปิดที่นั่งให้และนี่ก็เป็นหนังที่เข้าฉายทั้งหมดภายในวันนี้นะครับมีทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือ The Boy สองนะครับเป็นหนังผีนะแล้วก็ Bloodshot นะครับเป็นหนังที่เข้าฉายตั้งแต่ก่อนที่จะเกิด
โควิดด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่สามคือ My Spy ที่ผมดูนั่นเองอ่าและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าสถานที่จริงเป็นยังไงและจะมีใครเข้าไปดูบ้างนะครับแต่สำหรับคืนนี้ทั้งสามเรื่องมีแค่ผมเป็นคนเพียงคนเดียวนะครับที่ทำการจองเข้าไปนะครับอ่าโอเคครับผมแล้วพรุ่งนี้เจอกันครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงห้างโรบินสันตรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าโรงหนัง เอส เอฟ Cinema โรบินสันสาขาตรังนะครับผมก็จะเห็นว่าภายหน้าพื้นที่ของเขานะครับจะไม่ค่อยมีผู้คนเข้ามาเท่าไหร่นะครับค่อนข้างจะโล่งเลยทีเดียวยังไม่ค่อยได้รับความสนใจในวันแรกนะส่วนพนักงานก็ค่อนข้างโอเคนะครับสวมหน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์พกแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหนังกันครับผมและตอนนี้ผมก็ได้ดูหนังจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายหน้าอ่าภายอ่าหน้าโรงภาพยนตร์จริงๆนะครับในส่วนด้านในนะก็ถือว่า Security เขาดีมากนะครับคือพอดูจบออกมาพนักงานก็จะกรูเข้าไปเลยพร้อมด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับพร้อมด้วยผ้าเช็ดอ่าแล้วพนักงานทุกคนก็สวมหน้ากากเข้าไปเพื่อทำความสะอาดนะครับโอ้โหจุดที่เรานั่งทุกที่เลยครับผมถึงแม้จะมีคนนั่งน้อยอยู่แล้วนะฮะอ่าแต่เวลาผู้คนเดินออกมาจากโรงภาพยนตร์เขาก็จะเข้าไปทำความสะอาดณจุดๆนั้นเลยคือถือว่าดีเยี่ยมมากครับสะอาดมากและผมถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับอ่าแล้วครับหนังเรื่องแรกในการเปิดหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผมก็ได้ดูจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ My Spy สำหรับเรื่องนี้นะครับผมมันก็มีการแอบจิกกัดยูทูบเบอร์นะครับทำเอาผมสะดุ้งเลยนะอ่ามันมีมุกที่แบบว่าคือเด็กเขาอยากไปเป็น spy ไงแล้วก็ผู้ของเขาคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาไม่อยากจะให้เป็นอยากจะอยู่สมเด็กนะครับแล้วเด็กก็บอกทำไมให้หนูอยู่ห้องเป็นยูทูบเบอร์แบบเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วโอ้โหโดนเลยนะครับแล้วก็คือเราจะไม่ spoil หนังเยอะนะครับผมอยากจะบอกว่าหนังเรื่องแรกนะครับโรงภาพยนตร์ที่ผมเข้าไปชมนะครับก็จะมีคนอยู่หกคนโดยการที่เข้าไปดูรวมตัวผมด้วยนะครับมาเป็นคู่สองคู่นะครับก็เป็นสี่คนแล้วก็มาเดี่ยวสองคนนะครับผมก็เป็นหนึ่งที่มาเดี่ยวในนั้นเออเป็นหนึ่งในนั้นที่มาเดี่ยวนะครับเออเขาก็ดูกันปกตินะครับคนที่มาเป็นคู่ก็กันนุ้งกันนิ้งกันปกตินะครับอ่าและวันนี้เราก็ได้ไปดูหนังจบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วช่วงสุดท้ายนะครับผมก็จะมาพูด ลิ้นพันกัน <laughs> ลิ้นพันทุกคลิปเลยไม่รู้ไหมแบบมันต้องมีทุกคลิปเลยอ่ะเออที่ลิ้นมันจะพันชอบลิ้นพันไม่รู้เป็นไรอ่ะโอเคกลับมาเรื่องเรานะครับคือจะบอกว่าช่วงสุดท้ายนี้จะเป็นช่วงที่ผมจะพูดถึงว่าเฮ้ยอารมณ์ความรู้สึกที่ได้ไปดูหนังวันนี้มันเป็นยังไงนะสำหรับการที่ไปดูหนังวันแรกและผมจะบอกว่าคนทักผมเยอะมากว่าเฮ้ยทำไมไปดูวะมันไม่เสี่ยงเกินไปหรอเพิ่งเปิดวันแรกนะเว้ยแล้วแบบไปที่อย่างนั้นไม่เสี่ยงเหรอถึงสถาน ถึงสถานการณ์สถานการณ์มันจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยไปดูหนังมันก็เสี่ยงนะแล้วแบบมันเป็นบรรยากาศปิดห้องปิดโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เป็นจุดเสี่ยงนะเว้ยไม่กลัวเหรอ ก็เต็มไปหมดนะครับบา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 และวันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้สึกในช่วงท้ายเลยนะข้อแรกนะครับที่ผมอยากจะบอกนะคือไปดูหนังช่วงที่ดูมันก็รู้สึกปกติมากนะครับเพราะว่าพอเราเข้าไปช่วงแรกๆเราก็จะมีคิดโน่นคิดนี่คิดว่ากูจะปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีคิดนะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไม่ได้ขนาดที่แบบว่าไม่กลัวไม่ไม่อะไรเลยเราก็ยังมีระแวดระวังบ้างแต่พอดูไปสักพักหนึ่งนะครับพอเราเริ่มโฟกัสกับหนังเนี่ยสติเราก็ไม่ได้มาคิดอยู่ละเราก็ไม่ได้มาแบบคอยกลัวอะไรละเราก็เพลิดเพลินไปกับหนังเลยนะครับมันก็ถึงบอกว่ามันมัน มันรู้สึกปกติในช่วงเวลาดูและวันนี้เหมือนที่ผมบอกก็คือว่าทั้งโรงหนังที่ผมไปไปดูก็มีผู้กล้าหาญมาอยู่หกคนหกคนนะครับหกท่านด้วยกันที่เป็นผู้กล้าหาญนะแล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมาเป็นคู่สองแล้วก็เดี่ยวสองก็รวมเป็นหกคือทุกคนก็ก็ดูจะชิลนะมันปลอดภัยจริงๆผมรู้ว่าบางคนอาจจะยังกลัวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับผมผมมีความรู้สึกว่าเขามีการรักษาความปลอดภัยระดับสูงระดับหนึ่งเลยแหละเพราะว่าคนที่เขากรูเข้าไปนี่มันเยอะนะคือพอจบนะครับผมเดินออกมาเนี่ยเฮ้ยพนักงานกรูเข้าไปหลายคนทุกคนถือแบบแอลกอฮอล์ถือผ้าถืออะไรใส่หน้ากากใส่อะไรคือเข้าไปทำความสะอาดเลยแล้วผมเชื่อว่าที่นั่งหกที่ซึ่งเขาก็เว้นระยะห่างค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเขาก็ทำความสะอาดแบบอย่างดีเลยอะจริงๆเพื่อที่จะแบบรอคนรอบถัดไปแล้วที่ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวแล้วมันก็ไม่ได้ติดง่ายแบบช่วงแรกนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆที่เวลาคนมาอยู่ในที่แออัดหรือว่าที่ที่มันมีอากาศชื้นอย่างนี้เนี่ยที่มันเป็นห้องปิดอย่างนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้มีการป้องกันช่วงแรกๆที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นในที่ที่มีคนเยอะๆทุกคนต่างไม่มีอุปกรณ์ป้องกันทุกคนไม่ได้ใส่หน้ากากทุกคนไม่มีแอลกอฮอล์สถานที่ไม่มีการเช็ดไม่มีการทำความสะอาดนะครับทุกอย่างมันไปอัดอยู่ในนั้นรวมทั้งเชื้อไวรัสมันก็ไปอัดอยู่ในนั้นแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ต่างออกไปมันไม่ได้น่ากลัวแบบเหตุการณ์ในวันนั้นถามว่าจุดที่เราไปอยู่มันเสี่ยงไหมเสี่ยงครับจริงๆเสี่ยงแต่เดินเข้าห้างอะไรแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เริ่มกลับเข้าห้างเข้า superMarcus เข้าอะไรละนะครับเราแต่เราก็มีสิ่งที่เราใช้ป้องกันตัวเองเราก็ใส่หน้ากากเราก็มีการเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์อยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนที่เข้าไปก็เว้นระยะห่างกันก็เยอะมากเพราะว่าในโรงหนังเขาก็เขาก็มีที่ที่เขาล็อกไว้อะมันก็แบบค่อนข้างจะห่างกันเราก็ไม่ได้ไปหายใจรดต้นคอกันและในขณะเดียวกันเราก็ยังสวมหน้ากากนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งและหลังจากที่เราเข้าไปนั่งเขาก็มีการทำความสะอาดยกใหญ่เลยเหมือนที่เห็นในคลิปคือขนาดแม้กระทั่งประตูที่เราจับเข้าห้องนี่คือเขาเช็ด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 นะครับคือเขา security เขาสูงตั้งแต่จังหวะที่เปิดประตูแล้วผมว่ามันสะอาด <laughs> บางทีมันสะอาดยิ่งกว่าแบบก่อนที่จะมีโควิดด้วยซ้ำนะครับก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเขาไม่ได้ทำความสะอาดขนาดนี้ทุกคนมีเชื้อโรคมีอะไรจับประตูตอนที่ต้องดันอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยคือตอนนี้เนี่ยมันแบบทำความสะอาดดีมากเมื่อก่อนที่นั่งผมเชื่อว่าจบแต่ละรอบเขาไม่ได้มาทำความสะอาดนะครับแต่ตอนนี้จบหนึ่งรอบเขาทำความสะอาดเรียบจริงครับถึงทุกคนยังมีความระแวงผมเองก็ระแวงแต่จากที่ไปเห็นเองกับตาผม confirm ได้ตรงนี้ว่า Security เขาสูงมากระดับหนึ่งเลยและมันก็คนละเรื่องกับสถานการณ์โควิดในช่วงแรกที่เราไปติดกันแบบในสนามมวยนู่นนั่นเพราะทุกคนไม่มีการป้องกันอ๋อไม่มีการทำความสะอาดไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้ Security มันสูงเรามาอยู่ในจุดเนี้ยแล้ว การที่เขามาเปิดโรงหนังอย่างเงี้ยเป็นเพราะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันค่อยๆดีขึ้นแล้วนะครับถึงแม้เราจะกลัวมันจะไปเป็นเหมือนเกาหลีใต้หรือเหมือนประเทศไหนที่มันจะแบบเฮ้ยสถานการณ์มันอาจจะกลับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นไปได้แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วแหละที่เขาวิเคราะห์มาให้เปิดกลับมาได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครอยากจะไปดูนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่ confirm ว่าก็ไปดูได้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะมาแชร์เพียงเท่านี้นะอ่าก็ให้เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะครับว่าอ่าโรงหนังเปิดแล้วไปดูได้ไหมน่าไปดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วถึงแม้จะไปเก็บบรรยากาศในตัวห้องโรงหนังไม่ได้นะครับแต่ว่าเก็บบรรยากาศให้มากที่สุดเท่าที่จะเก็บมาได้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปถัดไปและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ